สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยหัวข้อจะต่อจากคลิปที่แล้วก็ได้นะครับเพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงมอเตอร์ไซค์ที่ตัวใหญ่ใจเล็กนะซึ่งคลิปนี้เนี่ยหัวข้อของมันก็คือมอเตอร์ไซค์ที่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นั่นเองอันนี้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการเปรียบเทียบของผมเนี่ยคำว่าใจหรือว่าหัวใจเนี่ยมันหมายถึงเครื่องยนต์นะครับหรือ CC ตัวรถนั่นแหละอันนี้ก็ต้องบอกเผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจผมนะและก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง SIA สยามอินเตอร์การประมูล และคันแรกของคลิปนี้นะครับประเดิมด้วยเจ้าลิงจิ๋วจากค่าย Honda นะครับมันคือ Monkey 125 นั่นเองอีกหนึ่งตำนานนะครับที่เรียกได้ว่ามีประวัติยาวนานมากๆนะครับสำหรับ Monkey และในปัจจุบันเนี่ย Monkey 125 เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่ผสมผสานเทคโนโลยีและความมินิมอลเข้าด้วยกันนะและที่สำคัญเนี่ยมันมีความพรีเมียมและเป็น rare item อีกด้วยเพราะว่าเราจะหาซื้อเจ้า Monkey 125 เนี่ยต้องไปที่ Clubhouse เท่านั้นนะครับซึ่งราคาตัวรถเองเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับก็แตะ 100,000 บาทได้นะกับรถ 125cc เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเจ็บจี๊ดเลยและถ้าพูดถึงขนาดตัวรถนะครับก็บอกเลยว่ามันเล็กมากๆนะครับคือคนซ้อนเนี่ยน่าจะซ้อนไม่ได้นะครับเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่คนเดียวโดยแท้จริงเลยนะและถ้าเทียบขนาดตัวรถกับ MSX 125 Mini Bike ในค่าย Honda เหมือนกันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเจ้า Monkey 125 เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่าสั้นกว่าพอสมควรนะครับก็สามารถบอกได้เลยนะครับว่ามันเป็น 125cc ที่มีขนาดเล็กที่สุดในตลาดตอนนี้เลยแหละแต่เครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่ได้เล็กตามนะครับเพราะเป็นเครื่องยนต์ 125cc และจากที่ดูรีวิวมาแล้วนะครับบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างมีแรงเหลือๆเลยนะครับอัตราการเร่งค่อนข้างดีนะครับ top speed เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับอยู่ประมาณ 115 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับรถเดิมๆ คันต่อมาจากค่าย Suzuki นะครับและนี่คือ Suzuki Raider 150 นะครับและอย่างที่หลายๆท่านรู้กันนะครับว่าเจ้า Raider 150 เนี่ยทำตลาดมาอย่างยาวนานยาวนานนะครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็มี Raider 125 นะครับแต่มันก็ไม่ได้ปังเท่าไหร่นะครับจน Raider 150 ออกมาเนี่ยแหละก็เลยทำให้หลายๆท่านรู้จักกับรุ่นนี้นะครับและอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีคู่แข่งอย่าง Honda Sonic 125 นะครับซึ่งก็เป็นรถสไตล์นี้เหมือนกันนะครับก็ทำตลาดแข่งกันแต่เอาจริงๆนะครับคนส่วนใหญ่ก็รู้จักแต่ Sonic 125 ทั้งนั้นแหละครับไม่ค่อยมีใครมาสนใจ Raider 150 นะครับแม้กระทั่งในปัจจุบันเองเนี่ยหลายๆคนก็ยังไม่รู้จัก Raider 150 นะครับยังทักมันว่าเป็น Sonic ตัวใหม่อยู่เลยนะครับคือมันก็ตลกดีนะครับเพราะว่าเจ้า Honda Sonic เนี่ยมันเป็นรถที่แบบหลายๆคนรู้จักอย่างแพร่หลายนะครับคือคนที่ไม่ได้สนใจรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็ยังรู้จักกันนะครับอาจจะมาจากโฆษณามาจากภาพยนตร์หรือว่ามาจากละครทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเคยเห็นผ่านตา เขาก็เรียกรถสไตล์เนี้ยว่า Sonic Sonic ใช่ไหมล่ะ พอมาเจอ Raider 150 เนี่ยเขาก็เรียกมันว่า Sonic ตามไปด้วยนะครับ และถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยสองรุ่นนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นคู่แข่งกันเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าพิกัดเครื่องยนต์เนี่ยอยู่คนละไซส์กันเลยนะครับ 150 กับ 125 คือ CC เนี่ยมันก็ต่างกันพอสมควร แต่ที่เขามาเทียบกันได้เนี่ยเพราะว่าตัวรถมันมีขนาดที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ Raider 150 เนี่ยที่เครื่องยนต์ใหญ่กว่า แต่กลับมีลักษณะตัวรถที่ใกล้เคียงกับ Sonic 125 ที่ตัวเล็กกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวก Knight 110 อะไรอย่างเงี้ยก็มาเทียบได้นะครับ เพราะว่า Raider 150 เนี่ยก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่กว่า Knight 110 เลยนะครับ แต่เครื่องยนต์เนี่ยใหญ่กว่าเยอะเลยนะ คือมันก็เหมาะสำหรับคำว่ามอเตอร์ไซค์ที่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่อยู่นะครับ คันต่อมานะครับจากจงเซิน ryuka นะครับมันคือ Breakout 150 นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ RK 150 นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่บอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะครับแต่ตัวรถเนี่ยมันเท่ากับมินิไบค์ 125cc ทั่วไปเลยแหละ คือถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ยก็ให้นึกถึง MSX เข้าไว้นะครับคือขนาดมันเท่ากันเป๊ะๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวรถบอดี้รถหรือวงล้อนะครับคือเท่ากับ MSX เลย แต่ว่าตัวรถเนี่ยมีขนาดเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่านั่นเองนะครับแต่ในเรื่องของความแรงเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ทิ้งห่างกับ MSX 125 เยอะนะครับด้วยความที่ตัวรถเนี่ยมันเป็นค่ายจีนนะครับเทคโนโลยีเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะไม่เท่ากับค่ายญี่ปุ่น ดังนั้นในเรื่องของอัตราการเร่งและ top speed เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกับตัว 125 ของค่ายญี่ปุ่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ในเรื่องของดีไซน์ตัวรถเนี่ยถ้าใครชอบ MV Agusta นะครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยอาจจะตอบโจทย์คุณนะครับเพราะดูยังไงเนี่ยมันก็คือ Mini MV Agusta เลยนะครับคือดีไซน์ตัวรถเนี่ยมันสวยมากๆนะครับในช่วงที่มันออกมาแรกๆเนี่ยผมแบบโหเห็นแล้วต้องมองอ่ะคือตอนนั้นเนี่ยผมขี่ Demon 125 อยู่นะครับแล้วพอเห็นรุ่นนี้เนี่ยผมแบบ ทำไมมันสวยอย่างนี้วะซึ่งราคาเองเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับ Demon 125 เลยนะครับแพงกว่ากันแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง และจุดที่น่าเสียดายของรุ่นนี้นะครับจริงๆผมมองว่าเป็นเรื่องของระบบจ่ายน้ำมันนะครับที่ยังเป็นคาร์บูเรเตอร์อยู่นะซึ่งทางค่ายเนี่ยอาจจะคิดนะครับว่าศูนย์บริการของตัวเองเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับเวลาที่จะ service เรื่องของหัวฉีดเนี่ยอาจจะจุกจิกสำหรับคนบางคนนะครับเลยจัดคาร์บูเรเตอร์มาให้นะครับเผื่อว่าวันหนึ่งคาบูเสียแล้วเบิกไม่ได้เนี่ยก็หาคาบูรุ่นอื่นมาใส่ได้นะครับซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยจริงๆมันค่อนข้างโบราณนิดนึงนะครับคือแบบว่ามันก็เป็นอนุรักษ์นิยมของคาร์บูเรเตอร์นะ คันต่อมายังอยู่กับค่าย ryuka นะครับและนี่คือ ryuka Infinity 250 นั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมมองว่าตัวรถเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดใหญ่เวอร์นะครับแต่เครื่องยนต์เนี่ยให้มาถึง 250 cc นะครับซึ่งจากที่เรามองภายนอกเนี่ยยังไงยังไงก็ดูแล้วน่าจะเป็นพวก 125 cc หรือ 150 cc มากกว่า ถ้าคุณคิดแบบนี้เนี่ยคุณกำลังมาถูกทางนะครับเพราะว่า ryuka Infinity 250 คันนี้เนี่ยมันใช้บอดี้เดียวกับ ryuka Infinity 125 นั่นเอง คือมันเป็นการทำรถที่เหนือความคาดหมายมากนะครับ ไม่คิดเลยว่า body เดียวกันเนี่ย CC มันจะต่างได้ขนาดนี้นะ คือคนที่ขับ 125 อยู่เนี่ยก็เท่แบบ 250 ได้นะครับ คนที่ซื้อ 250 มาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนอื่นจะมองรถตัวเองเป็น 125 cc หรือเปล่า แต่คนที่คิดจะซื้อ 250 เนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าในปัจจุบันเนี่ยจะไม่มีตัว 125 ขายแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับในเรื่องของอัตราเร่งและความแรงเนี่ยตัว 250 เนี่ยทำได้เหนือกว่ามากๆเลยนะครับ ส่วน top speed ที่ผมดูรีวิวมานะคือเขาทำได้ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ แต่อย่าไปหาทำเลยดีกว่านะสำหรับรถเดิมๆเพราะว่าช่วงล่างของตัวรถเนี่ยมันอาจจะเอาไม่อยู่นะครับ อาจจะกลิ้งลงข้างทางกลายเป็นผักโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะ และคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับจากค่าย keeway นั่นเองนะครับและนี่คือ keeway gt270 นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่บอกได้เลยว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะครับแต่เครื่องยนต์เนี่ยใหญ่มากนะครับซึ่งตัวรถเนี่ยจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับสกูตเตอร์ 150 cc ทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมากับพิกัด 270 cc คือเกือบเท่า 300 นะครับถ้าเทียบตัวรถกับพวก XMAX 300 หรือว่าเทียบกับ Forza 350 เนี่ยโอ้โห ตัวรถห่างกันเยอะมากนะครับแต่เอาจริงๆถ้าใครเคยติดตามข่าวมาบ้างนะครับจะรู้เลยว่า gt270 ในต่างประเทศเนี่ยจะใช้ชื่อว่า VMAX นะครับ ซึ่ง VMAX เนี่ยมีตั้งแต่ 125 cc 150 cc 175 cc 200 cc แล้วก็ 270 cc นะครับ 300 cc เองก็รู้สึกว่าจะมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า body เนี่ยเป็น body เดียวกันหมดเลยนะครับ คือ body นี้เนี่ยแหละ ดังนั้นมันจึงไม่แปลกนะครับที่ตัวรถเนี่ยจะมีขนาดเล็กแบบนี้ เพราะว่าจริงๆในต่างประเทศเองเนี่ยก็มีตัว 125 cc ขายเหมือนกันนะ แต่พอมาอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันมีขนาดเดียวไซส์เดียวนะครับคือ 270 cc มันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าตัวรถมันเล็กนะครับแต่เครื่องมันใหญ่มาก คือมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ พอเวลาที่มีพวก 150 ประดันตูดเนี่ยเราจะได้หนีได้แบบง่ายๆนะครับตัวผมเองเนี่ยก็สนใจรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมรู้สึกว่ามันก็น่าใช้ดีนะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีรุ่นไหนที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากลากันไปเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูลนะครับที่มาเป็นผู้สนับสนุนในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ